จบ
ดู
อะไรอ่ะ
ลดน้ำหนัก
คืออะไร
วุ้นเส้นคีโตไงกินเราไม่อ้วนไง
เนี่ยเหรอ
อืมนี่ เหลืออยู่สองห่อใครลวกกินของกู
ยังไม่เคยเจอเลยจ้ะ
เนี่ยพอจะปักหมุดมึงก็เอาของกูไปกิน
แล้วจะปักนี้ก็ไม่ได้อีกหมด
ปักอันนั้นนะ มึงมันไม่อ้วนจริงเราโคตรอิ่มนะกูจะบอกให้
จริงเหรอวะ
อิ่มจริง
เนี่ยเหรอ
ๆอืม
ยังไง
มึงมันอิ่มมากนะ
แล้วมันต่างอะไรกับปกติ
กูทำสับก็มันไม่มีมันเป็นวุ้นเส้นคีโตไม่อ้วน
อ๋อแต่มันก็รสชาติเหมือนทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืมอืม มึงกินเลยกูทำให้อ่ะแล้วมึงลองชิมถ้างั้นกูก็รีวิวอยู่แล้วกูรีวิวแน่นอนถ้าอย่างเงี้ย
เออ
แล้วสวยไหมล่ะกูลงได้ไหมมาเทปะ
อุ้ยจัดจาน
ไม่จัดอันนั้นหยด มันแตกต่างกันตรงไหน
มันคือวุ้นเส้นเหรอเนาะ
อืม
แต่มันเด้งเนาะมันมันมีความแบบ
ใช่อันนี้มันเด้งกว่า ห่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
เนี่ย ไปดูเชฟกัน
อ่ะเชฟลองชิมดิว่าอันเนี้ยมันเหมือนไหม ว่าวุ้นเส้นที่ที่กินอ่ะมันมันเหมือนแบบว่า
ไม่มาต่างกับปกติตรงไหน
อ่ะ
อร่อยไม่ต่าง
อืม แล้วอันนี้เป็นวุ้นเส้นคีโต
อะไรนี้มันหนึบอยู่นะ
ใช้มันเนิบนี่
เออใช่มันมีความชุ่มกว่าเนาะ
แล้วอิ่มเร็วด้วยมึงสามจานเนี่ยสองห่อ ที่กูทำอ่ะ
อืม texture ดี
เนาะมันมันดูฉ่ำๆเนาะ
อ่ะไม่เชื่อถามพี่นก
อ่ะกี่บาทนะ
ไม่รู้จำไม่ได้
เอาเอากินด้วยทีนึงไป
จำไม่ได้อ่ะ
เผ็ดมากอ่ะ
อันนี้คือเมนูที่ไม่อ้วนนะคะมีวุ้นเส้นมีผัก มีมีมีผักใช่ไหมแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกเต้าหู้ไข่
แล้วพี่เอ็มพี่เอ็มทำเร็วมากเนาะ
หมูสับแล้วก็อันนี้ก็ช่วงเวลาสิบนาทีรวมหาของใน kitchen แล้ว
อ่ะชื่อเมนูว่าอะไร
ผัดวุ้นเส้นคีโตแสนอร่อยโกตาก้าเถอะ
จบ